สวัสดีค่ะ คุณครูเจี๊ยบนะคะ พัทธีราพินิจสกุล ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านปลิกกองการศึกษาเทศบาลตำบลลำไพรระดับชั้นอนุบาล 3 นะคะ สัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ 29 นะคะ เราจะมาเรียนรู้ในหน่วยสถานที่สำคัญของประเทศอาเซียนค่ะ ก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนรู้กิจกรรมเสริมประสบการณ์ เดี๋ยวเรามาออกกำลังกายกันก่อนนะคะ เด็กๆเต้นตามเพลงจากคลิปวิดีโอได้เลยค่ะ
ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน ออกกำลังกันรับแสงตะวันยามเช้า ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน รับแสงมหัศจรรย์กันนะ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 
กับคนยีราฟคอยาว
ยาวยาว
คนยีราฟตัวยาว
ยาวยาว
คนยีราฟขายาว
ยาวยาว
พวกเรา
สูงสูง
กับคนยีราฟคอยาว
ยาวยาว
คนยีราฟตัวยาว
ยาวยาว
คนยีราฟขายาว
ยาวยาว
พวกเราสูงสูง
ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน ออกกำลังกันรับแสงตะวันยามเช้า ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน รับแสงมหัศจรรย์กันนะ
กับคนกระต่ายว่องไว
9 ชิด 9 ย่ำย่ำย่ำ 1 9 ชิด 9 ย่ำย่ำย่ำ 2 9 ชิด 9 ย่ำย่ำย่ำ 3 9 ชิด 9 ย่ำย่ำย่ำ 4 9 ชิด 9 ย่ำย่ำย่ำ 5 9 ชิด 9 ย่ำย่ำย่ำ 6 9 ชิด 9 ย่ำย่ำย่ำ 7 9 ชิด 9 ย่ำย่ำย่ำ 8 พวกเราทำความว่องไว แสงตะวันยามเช้า ออกกำลังกาย ออกกำลังกาย รับแสงมหัศจรรย์กันนะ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 
กับคุณกบย่อยืด
หนึ่ง สอง
คุณกบย่อยืด
สาม สี่
คุณกบย่อยืด
ห้า หก
คุณกบยึกยัก
ยึกยักยึกยักยึกยัก
กับคุณกบย่อยืด
หนึ่ง สอง
คุณกบย่อยืด
สาม สี่
คุณกบย่อยืด
ห้า หก
คุณกบยึกยัก
ยึกยักยึกยักยึกยัก
คุณกบนักแลนโตไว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 
ต่อไปเป็นกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ สถานที่สำคัญในอาเซียน คือสถานที่ที่เป็นเอกลักษณ์ประจำชาติอาเซียน มีความสวยงาม และมีประวัติความเป็นมาที่น่าจดจำค่ะสำหรับประเทศไทยนะคะ ประเทศไทยนะคะก็จะมีวัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือที่เรียกกันทั่วไปว่าวัดพระแก้ว เป็นวัดที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นนะคะ พร้อมกับการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ในปีพุทธศักราช 2325 ค่ะ เป็นวัดในพระบรมมหาราชวัง เช่นเดียวกันกับวัดพระศรีสรรเพชญ์นะคะ ซึ่งวัดพระแก้วจะเป็นวัดที่ไม่มีพระสงฆ์จำพรรษาอยู่ เพราะมีแต่ส่วนพุทธาวาสไม่มีส่วนสังฆาวาสค่ะ สำหรับประเทศลาวนะคะ ก็จะมี ประตูชัยค่ะ เป็นอนุสาวรีย์ที่ระลึกให้ชาวลาวผู้เสียชีวิตของสงครามในใจกลางเมืองของลาวนะคะ เป็นสงครามเพื่อการเป็นอิสรภาพจากฝรั่งเศส ถูกสร้างขึ้นระหว่างปี 1957 ถึงปี 1968 นะคะ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของนครเวียงจันทร์ค่ะ ประตูชัยแห่งนี้มีชื่อเรียกว่ารันเวย์แนวตั้งนะคะ เพราะว่าการก่อสร้างประตูชัยนี้ใช้ปูนซีเมนต์ที่อเมริกาซื้อมาเพื่อนำมาสร้างสนามบินใหม่ในนครเวียงจันทร์ค่ะ ภาพนี้นะคะก็จะเป็นนครวัดค่ะ เป็นสถานที่สำคัญของประเทศกัมพูชา เป็นศาสนสถานที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ สร้างขึ้นเป็นเทวาลัยในศาสนาฮินดู ก่อนจะกลายมาเป็น วัดในศาสนาพุทธในช่วงปลายคริสตศตวรรษที่ 12 นะคะเด็กๆ และภาพที่เด็กๆเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นอุปปาตะสันติเจดีย์นะคะ หมายถึงเจดีย์แห่งสันติ ซึ่งเป็นสถานที่โดดเด่นสำคัญในเมืองเนปิดอว์ เมืองหลวงใหม่ของประเทศพม่า องค์พระเจดีย์ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุจากประเทศจีน จำลองแบบมาจากเจดีย์ชเวดากองในเมืองย่างกุ้ง และก็มีความสูง 99 เมตรนะคะเด็กๆ ส่วนภาพนี้คือสิงโตทะเล ตั้งอยู่ที่สวนสิงโตทะเลนะคะ อยู่บริเวณปากแม่น้ำสิงคโปร์ เป็นสถานที่สำคัญของประเทศสิงคโปร์ค่ะ แล้วก็จะเป็นจุดแวะถ่ายรูปของนักท่องเที่ยว กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมนะคะ เมื่อมีนักท่องเที่ยวมา ก็จะแวะมาถ่ายรูปกับสิงโตทะเลนะคะเด็กๆ สำหรับภาพนี้นะคะ ก็จะเป็นมัสยิดโอลาอาลีไซฟุสตีนนะคะ เป็นมัสยิดในบันดาเซอรีเบอร์กาวานเมืองหลวงของประเทศบรูไน ซึ่งถูกตั้งชื่อตามพระนามของสุลต่านโอมาอาลีไซฟุสดินที่ 3 สุลต่านองค์ที่ 28 ของบรูไน ผู้ทรงริเริ่มการก่อสร้างนี้ ส่วนภาพนี้นะคะ ก็จะเป็นสุสานบรรจุศพ ซึ่งเป็นสถานที่สำคัญของประเทศเวียดนามนะคะ ตั้งอยู่ที่เมืองฮานอย ภายในบรรจุโลงแก้ว ซึ่งมีร่างของโฮจิมินห์อดีตนายกรัฐมนตรี และประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยเวียดนามค่ะ สำหรับภาพนี้นะคะก็คือป้อมซานดิเอโก สร้างขึ้นเมื่อปีคริสตศักราช 1571 นะคะ ก็จะเป็นสถานที่สำคัญของประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ ใช้เป็นสถานที่คุมนักโทษ แล้วก็ใช้เป็นที่กักขังโฮเซไรซานวีรบุรุษแห่งชาตินะคะ แล้วก็ยังเป็นที่กักขังนักรบเสรีภาพในช่วงเวลาการทำสงครามระหว่างการยึดครองของญี่ปุ่นค่ะ สำหรับภาพนี้นะคะเราจะเรียกว่าตึกแฝดปรีโตนัส ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญในเมืองกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียนะคะเด็กๆ ตึกปีโตนัสนะคะเป็นสัญลักษณ์ของประเทศมาเลเซียเป็นตึกแฝดที่มีความสูง 451.9 เมตร เป็นสำนักงานใหญ่ของบริษัทปีโตนัสประกอบกิจการด้านพลังงาน เมื่อมีนักท่องเที่ยวมาก็จะแวะมาถ่ายรูปคู่กับตึกปีโตนัสแห่งนี้ค่ะ และภาพนี้นะคะเด็กๆเราจะเรียกว่าโบโรบูดูหรือบาราบูดู ซึ่งคนไทยจะรู้จักกันในชื่อบรมพุทโธ ตั้งอยู่ในประเทศอินโดนีเซียนะคะ โดยบุโรพุทโธนี้จะเป็นศาสนสถานของศาสนาพุทธที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ ไปก็จะเป็นกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะเด็กๆ ใบงานชิ้นที่ 1 ใบงานเรื่องสถานที่สำคัญในประเทศไทยและลาว ให้สนทนาภาพนะคะ สถานที่สำคัญของประเทศไทยและลาว แล้วก็ระบายสีภาพให้สวยงามค่ะ ใบงานชิ้นที่ 2 ค่ะ ใบงานเรื่องสถานที่สำคัญในประเทศกัมพูชา ให้สังเกตภาพสถานที่สำคัญของประเทศกัมพูชา ลากเส้นจับคู่ภาพสถานที่กับภาพเงาที่สัมพันธ์กัน แล้วก็ระบายสีให้สวยงามค่ะ งานชิ้นที่ 3 ใบงานเรื่องสถานที่สำคัญในประเทศสิงคโปร์และบรูไน สังเกตภาพสถานที่สำคัญของประเทศสิงคโปร์ แล้วก็ลากเส้นจับคู่ภาพกับเงาที่สัมพันธ์กันนะคะ ใบงานชิ้นนี้นะคะ ฝากผู้ปกครองช่วยแก้ที่คำสั่งนะคะ จากประเทศกัมพูชาเป็นประเทศสิงคโปร์ด้วยนะคะ ใบงานชิ้นที่ 4 ใบงานเรื่องสถานที่สำคัญในประเทศเวียดนามและฟิลิปปินส์ ให้สังเกตภาพชิ้นส่วนของสถานที่สำคัญของแต่ละประเทศ แล้วก็เขียนตัวอักษรลงในช่องสี่เหลี่ยมให้สัมพันธ์กับภาพสถานที่ค่ะ ใบงานชิ้นที่ 5 ใบงานเรื่องสถานที่สำคัญในประเทศอินโดนีเซียและมาเลเซีย สังเกตภาพสถานที่สำคัญของประเทศมาเลเซีย อินโดนีเซีย และลากเส้นจับคู่ภาพสถานที่ที่เหมือนกันค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้เราก็เรียนรู้กันแค่นี้นะคะ ฝากผู้ปกครองช่วยถ่ายรูปหรือว่าถ่ายคลิปวิดีโอในการทำกิจกรรมของเด็กๆส่งกลับมาให้ครูดูด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ